เช้านี้นะครับ ที่อุตรดิตถ์
ใช่ครับ
ครับผมตอนนี้ก็กำลังทานอาหารเช้ากันอยู่เนาะ
โรงแรมที่พักดีมากครับ
ครับผม
ชื่อโรงแรมอะไรนะอารยา
อริยา
อาริยา อารยาถูกปะ
ใครบอกอริยา
อืม
นะครับ ตอนนี้เราก็พักเอ่อพัก <laughs> เรากำลังทานข้าวเช้านะครับผม เดี๋ยวเราก็ทานข้าวเช้าเสร็จเราก็จะออกเดินทางเลย
เราจะเอา
นะครับผม คาดว่าวันนี้เราน่าวันนี้เราน่าจะถึงเป้าหมาย จุดหมายไปส่วนข้างหลังนี่แหละครับ เราจะไปไหมฮะ เมืองลับแล
ไม่นะครับ เดี๋ยวเราไม่ได้ออก
เดี๋ยวไม่ได้ออกนะ
ครับ
โอเคนะครับ
สวัสดีครับ เป็นเช้าอีกวันที่เราเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดพิษณุโลกครับ เพื่อจะที่ไปจุดยังจุดหมาย
ส่วนนี่นะครับ ทีมงานเราหนึ่งคนก็สลบไปแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็อีกหนึ่งทีมงานนะครับผม
ใช่ครับ
ครับผม เจ้าของช่องอะไรนะ
P K R K ครับฝากไว้
ครับผม
follow ด้วยครับ
ตอนนี้ก็เริ่ม เนี่ยครับคนทำคลิปก็ไม่ทำงานนะครับ สลบสลายแล้วนะครับผม
ไปดูกันต่อครับ
เอาละครับ
เส้นทางและทั้งทาง เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ที่เดินทางให้ฟังครับ
ครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่จังหวัด
บ้างเอาบ้างสีไฟไม่ใช่ จังหวัดพิจิตร
ครับผม
อะไรนะ
ขึ้นชื่อของพิจิตรนี่คืออะไรครับ
บ้างสีไฟ
ไม่ใช่ดิ
อ๋อบึงสีไฟ
บึง
ไม่ใช่ครับ
บึงสีไฟไง
อ๋อ
ขึ้นขึ้นชื่อของพิจิตรเลยครับ มันจะมีอะไรครับ
หลวงพ่อเพชร
หลวงพ่อเงินวัดพิจิตรเหรอจระเข้ไง
ไม่ ไม่ครับถ้าเกิด อ่าถูกต้องนะครับ
อ่า
เมืองชาละวัน
อ๋อ
พยาชะไอ
นะครับผม นางวันทองใช่ไหม
ฮะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
คนละคนละตอนแล้ว
<laughs> ทีมงานเราว่าไงครับอิ่มไหมพี่ อิ่มเนาะ
นอนเหรอ
นอนข้ามจังหวัดได้ในอิ่มเลย <laughs> เอาแล้วช่องพวกคุณไม่ขยับเลยเหรอครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
ไปดูกันจังหวัดต่อไปครับผม
ครับผมว่าเราจะผ่านจังหวัดไหนบ้างนะครับ
ถ้าช่องผมนะมีแต่นอนกับนอนนะ
ทำไมนางวันทองต้องฆ่าชาละวันเนาะ
พอพอ
เพราะว่านางบันทองไม่มีแฟนใหม่ครับ
เอาสองเรื่องมาโยงในเรื่องเดียวกัน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดสวรรค์นครไม่ใช่ นครสวรรค์นะครับ
ครับผม ของฝากขึ้นชื่อนี้เป็นอะไรครับ
นครสวรรค์เหรอครับ
ครับผมซาลาเปา
ไม่แน่ใจ
โมจิ
อ๋อ
เออ
ไม่ได้มานานครับจำไม่ได้
ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วย
ครับผม
ใช่ครับ
ไม่รู้ครับ
คุณน่าจะรู้นะครับ เพราะคุณอยู่นครถม
เลยนครปฐมกับนครสวรรค์ไม่เหมือนกัน
เอาไม่เหมือนนะครับ
นครปฐม คนเหนือไม่ใช่เหรอนครปฐมอ่ะ
นครถมนี่เหนือเลย
เนอครับ
เหนือใช่ไหม
ของขึ้นชื่อก็ข้าวหลาม
ข้าวหลามนะข้าวหลามหนองมน
เอ้ยไม่ใช่
เอา
เราไม่ถ่ายคลิป
ข้าวหลามอะไรนี่แหละจำคำขวัญไม่ได้ละ
ถ่ายไหม
ครับผม
หรือว่าไม่ถ่ายละ
ข้าวหลามแจ้ง
ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปจังหวัดต่อไป
ตอนนี้เราเราโดนแซงแล้วนะครับ
ครับ ด้วยพาหนะคู่ใจของลุงคนนั้น
ครับผม
นั่นเอง
พานะคู่ใจ
ไม่ว่าเขา
เอาครับเราไปสถานีต่อไปครับ
เฮ้ยพี่มันขับคนเดียวอ่ะ
ก็ต้องขับคนเดียวดิไม่มีใครนั่งด้วยอ่ะ
โอเคครับตามนั้นครับผม
นี่เราอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับ
จังหวัดนครสวรรค์นะผม
ใช่ครับ
เขาบอกว่า อะไรนะ
จากนครสวรรค์ไปกรุงเทพ
ครับผม
มันไกลเหรอครับ
มันไกล เขาบอกมันไกลนะ แต่
แต่ผมว่าไม่เห็นไกลนะ
ทำไมครับ
ประมาณสองสามเก้าครับผมว่าน่าถึงกรุงเทพแล้วครับสองสามเก้า
ครับผม สองสามเก้าใช่ไหมฮะอีกแค่อีกแค่สองสามเก้าก็ถึงแล้ว
ใช่ครับ สองสามเก้านี่เดินนะครับ
จ้าผม
ไม่ใช่ขึ้นรถนะครับ
ไม่ขึ้นรถด้วยนะฮะ
ครับผม
งั้นพี่ตีเดินไปก่อนไหมฮะ
ได้ครับสองสามเก้าผมเดินไปได้ ผมไปจริงนะผมไปจริงนะ
โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพนะครับ โอเคครับผม บ๊ายบาย เอานะครับ ตอนนี้
ในโอกาสนี้เราต้องเก็บข้าวของ
ต้องเคลียร์ของแล้วนะครับผม ต้องแพ็คแล้วนะครับ เนื่องจากว่าทางข้างหน้าเราเจอฝนนะครับผม
ก็ นี่ครับคนบอกบอกว่าไม่ฟังครับ
ใครเป็นคนบอกนะ
ผมมาบอกว่าเดี๋ยวฝนจะตก อากาศมันอบอ้าวฝนไม่ตกหรอก
ครับผม แล้วสุดท้าย
งั้นแสดงว่าคุณ
นั่นหน้าโล่งนั่นหน้าโล่ง
คุณก็รู้ดีกว่าเพื่อนนะดิคุณอะ
แล้วสุดท้ายเป็นไงฮะ
โอ้โหฝนตกไม่เหลือที่อะครับตอนนี้
แพ็คสิครับ รอแล้วนะครับ
ลูกฟุตบอลมันน่าเย้ายวนใจ จะขอมอบกายถวายชีวา เด็กน้อยขอทำตามฝัน ต้องมี
ครับตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะแวะเติมพลังกันนะครับผมที่ปั๊มปตทสิงห์บุรีนะครับผมเมืองแห่งวีรบุรุษนะครับ
เป็นเรื่องบุรุษ
หมู่บ้าน
ยาโมเหรอครับ
อ๋อพระเจ้าตากเหรอ
อะไรนะฮะ
บางระจันมา
บางระจันนะครับ ใครใครนำทัพนะครับบางระจัน
บางระจัน
หาทองเหม็นครับ
นะใครนะครับ
จำเป็นควายจัน
อ่าไม่ใช่บุญทิ้งเหรอ
ควายจันหนวดเจียว
อ๋อจันหนดเขี้ยวนะครับผมนี่นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะแวะเติมพลังนะครับผม อันนี้
จริงจริง
รู้สึกว่าไข่ลูกเขยนี่นี่คุณบุญรัตน์
นอนได้ตีสามอ่ะ
คุณบุญรัตน์สั่งเป็นพิเศษนะฮะ
อย่าเป็นเคย
อย่าไปลูกเขย
สงสัยอยากมาเป็นลูกเขยของ
เจ้าของร้านเหรอ
เจ้าของร้าน
ไม่เจอ
ของใครนะของใครนะลูกเขย
เจอ
คุยเหรอ
ใครนะ
อ่ะลูกเคยคุยเอี่ยว
ไม่เจ้าของร้านนี่เขามีแต่ลูกชาย
โอเคนะครับผมงั้นเรามาแวะเติมพลังกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปกันนะครับ
พูดจนเขาไม่ยิ้มอ่ะเป็นลูกเขยเจ้าของร้าน
ครับ ตอนนี้เราก็
เดินทาง
ถึง
อยุธยาครับ
อยุธยานะครับผม
ใช่ครับ
เมืองของพระนเรศ
ใช่ครับผม
แล้วเมืองหลวงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผม ตอนนี้เราก็ถึงเป้าหมายแล้วนะผมอีกสองจังหวัดนะครับผม
เราจะถึงเป้าหมาย
ครับผม
ที่เรา
ตั้งไว้โอเคนะครับ
ตั้งไว้ ตั้งแต่ออกจากเชียงรายครับ
ตั้งแต่ครับผมโอเคนะครับ
ไปดูครับ จังหวัดต่อไป
เอาละครับ ตอนนี้ การเดินทางวันที่สองของเรานะครับ ตอนนี้เรามาถึง
ยังไม่ถึงวัน
เราก็มาถึงกรุงเทพ
ใช่ครับ
นะครับ วันที่สองน่าจะครบ 24 ชั่วโมงพอดีเนาะของการเดินทาง
ครับ ครบแล้วครับ
ครบ 24 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราก็ถึง เราก็ถึงกรุงเทพนะเราถึงกรุงเทพแล้ว
ใช่ครับแล้ว
ส่วนพรุ่งนี้วันที่สามเราจะเดินทางไปไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน
เราอุบไว้ก่อนครับ เราอุบไว้ก่อน
อ่าเรายังไม่บอกนะครับว่าไปไหนกันนะครับผม
รอติดตามครับ
แต่เราติดตามนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้เราอ่า
อ่าใช่ครับต้องอิ่มต้องหาอะไร
หิวเหรอ
เอาหน้าอย่างนี้น้อง
เติมพลังก่อนนะตอนนี้
หิวครับ
ครับผม
ไปกันครับ
ไปครับผม